เราสองคนเวลาจะไปไหนไม่เคย plan นะคะ จะ plan หนึ่งชั่วโมง แล้วก็ไปเลย อย่างวันนี้ไม่รู้จะทำอะไรวันเสาร์
Queen med Radio Gaga
ก็พากันคิดเราจะทำอะไรดี เออ ลากรถบ้านออกไปข้างนอกนอน ท่ามกลางบรรยากาศเสียงน้ำตกกันไหม แฟนก็เลยไป ก็ไปกันเลยค่ะ ไม่ได้เตรียมอะไรนะคะ แค่เอากับข้าวไปนิดหน่อย ลงทุน <laughs> ขึ้นมาอีกฝั่งถ่ายวิดีโอจ้ะ ทางไปนอร์เวย์ค่ะทางโน้น ทุกวันศุกร์เราจะออก โอ้ยสวยจังเลย ทุกวันศุกร์เราจะเอารถบ้านออกมานอกเมืองนะคะ มานอน ดูธรรมชาติ เดี๋ยวนี้เขานิยมรถ รถ รถบ้านแบบลากแล้วก็เล็กๆนะคะ กำลังนิยมมากๆเนาะ ของเราก็พอดี เป็นที่นิยมนะคะ รถบ้านแบบลากแล้วก็เล็กๆมันสะดวกดีเพราะเราไม่ต้องจำเป็นต้องใหญ่ ถ้าอากาศดีๆเราก็ออกมานั่งข้างนอกเราแค่นอนแล้วก็ทำกับข้าวเล็กๆน้อยๆของเราพอดีเลย พักดื่มกาแฟจ้ะ ดูวิวสวยมากเลย รถขับผ่านตลอดเวลา เราก็ขึ้นไปทางนี้ดีกว่า เห็ดยังไม่ออกค่ะถ้าเห็ดออกก็ได้เก็บเห็ดแล้ว อีกประมาณสองอาทิตย์เห็ดน่าจะออก ทางเราจะช้ากว่าที่อื่น เอาไว้เอาปลาจ้ะ เพื่อนเขาตกปลา เขาให้ปลามา เรากำลังจะกลับบ้าน บรรยากาศสวยงาม
Ja, var det Kiruna? Sausenhausen.
Ja. L R O, undrar var de kommer ifrån.
โอ้มาดมอืม
Jag har kunnat de där.
Göran gammal
Åh.
ปลา เพื่อนสามีเอาให้ค่ะ ปลาที่เพื่อนสามีให้มาค่ะ เอามาล้างทำความสะอาด และเอามาหมักเกลือไว้พรุ่งนี้จะเอาไปตาก จะอบ ตากแห้งกับเครื่องลองดู หมักเกลือไว้ก่อน ว่ามันจะได้ผลไหมเครื่องนั้น ทำเป็นชิ้นๆนะคะ หมักเกลือไว้คืนหนึ่ง มันจะทำให้มันแข็งหน่อยเนื้อมันแข็งหน่อย เขาให้มาตัวเบ้อเร่อเลย เราเราลาก บ้านฤดูร้อนออกไปนอนข้างนอก เมือง ไปแวะเขาเขาบอกว่ากลับมามาเอาปลานะเราก็เลยแวะเอาปลา เรื่องความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ต้องยกให้เรา เป็นคนค่อนข้างจะไม่ชอบของเยอะนะคะ ในครัวนี่ต้องโล่ง โอ้โอ้พรุ่งนี้ จะปรุงนิดหน่อย แล้วเอาไปตาก นี่ค่ะ ลองเอามาอบด้วยเครื่องเนี้ย ว่ามันจะเป็นยังไง คืนหนึ่งมันจะ แห้งไหม ไม่ได้ให้มันแห้งกรอบหรอกก็แค่ให้มัน ถ้าแห้งมากมันก็ไม่ดี ใช้หกสิบเอง ทิ้งไว้ได้ทั้งคืน